อ้าวคุณลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ผมเดินแปลงคุณลุงเนี่ยเห็นต้นไม้ใหญ่ๆเต็มไปหมดเลยน่าจะเป็นไม้เศรษฐกิจทั้งหมดเลยหรือเปล่าครับเนี่ย
ครับแน่นอนครับผมก็ถือ
โอ้แล้วทำไมปลูกแต่ต้นใหญ่ๆอะครับ
คือเราปลูกไว้เพื่อลูกหลานหินหล่อนที่มันเกิดมาเดี๋ยวนี้ ผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นไม้เศรษฐกิจแล้วก็ประกันเงิน กู้ธกส.ได้ตรงนี้
อ๋อเป็น ประกันด้วย
เป็น เงินในที่เราเอาไม้ไป กู้เงินเนี่ยเราแค่เอาไม้ไปประกันมันก็ได้ออกมาใส่ระบบการเกษตรทุกอย่างเลยแล้ว
อืม อ๋อ
ไม่น่าเชื่อนะครับว่าต้นไม้ขนาดใหญ่ที่ดูเหมือนจะเป็นแค่ต้นไม้ธรรมดาธรรมดาจะมีมูลค่ามากมายขนาดที่นำไปเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันการขอสินเชื่อในการทำเกษตรได้ซึ่งคุณลุงทรงเดชบุญอุ้มเกษตรกรที่บ้านหินลับศิลามงคลตำบลหนองสวรรค์อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูได้ปลูกไม้มีค่าไว้ทั้งไม้สักและไม้พยูงในพื้นที่กว่า 30 ไร่ซึ่งไม้เหล่านี้เมื่อเติบโตเต็มที่ก็จะสร้างมูลค่ามหาศาลให้กับผู้ปลูกทั้งการนำไปแปรรูปขายและการนำไม้มาสร้างบ้านไว้ใช้เองอีกทั้งไม้เหล่านี้ยังมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามการเติบโตของต้นไม้ลุงทรงเดชจึงเลือกที่จะปลูกแซมตามคันนาจนเกิดเป็นคันนาทองคำที่เพิ่มมูลค่าให้กับพื้นที่
ลุงแล้วไม้ผลอย่างอื่นไม่ปลูกเหรอครับ
มีครับทุกอย่าง จะพาไปดูทุกอย่างมีไม้ผลทุกอย่าง
ไป
กล้วยอ้อยทุกอย่างของคันธนาทองคำ
โอ้
ที่แปลงนี้ไม่ได้ปลูกแค่ไม้มีค่าเพียงอย่างเดียวเท่านั้นแต่ด้วยเนื้อที่กว่า 130 ไร่ลุงทรงเดชจึงนำหลักการปลูกป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่างของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาปรับใช้อย่างแรกคุณลุงก็จะมีการปลูกต้นไม้ที่กินได้เช่นกล้วยมะละกอขนุนมะพร้าวน้ำหอม อย่างที่ 2 ปลูกไม้เพื่อทำเครื่องใช้สอยในครัวเรือนเช่นต้นไผ่ที่ปลูกไว้รอบๆคันนา อย่างที่ 3 ปลูกไม้เศรษฐกิจเพื่อใช้สร้างบ้านเช่นต้นสักต้นพยูงซึ่งการปลูกป่า 3 อย่างก็จะเกิดประโยชน์ 4 อย่างที่จะทำให้ระบบนิเวศดินและน้ำกลับมาอุดมสมบูรณ์นั่นเองครับ จากความสำเร็จในการทำเกษตรของลุงทรงเดชซึ่งเป็นประธานกลุ่มอนุรักษ์ฟื้นฟูสภาพป่าไร่นาชุมชนแบบยั่งยืนจังหวัดหนองบัวลำพูก็ทำให้สมาชิกในกลุ่มหลายคนสนใจและเดินตามรอยลุงทรงเดชจนทำให้ทุกวันนี้ชีวิตความเป็นอยู่ของสมาชิกหลายครอบครัวมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ที่นาก็มีปลูก ข้าว แล้วก็ปลูกทำสวนป่านี่แหละ ก็ปลูกตามคันนาปลูก ไม้พะยูงไม้ประดู่ที่อยู่ตามบ้านไม้พื้นบ้าน ก็มีไม้ ผลมะม่วง กล้วย แล้วก็ไผ่ ก็ปลูกไปเรื่อยๆ ปลูกตามกำลัง มี
กว่าจะมาเป็นการปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่างที่สร้างรายได้ให้กับหลายครอบครัวแบบนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นก่อนหน้าคือเกษตรกรกลุ่มนี้ไม่มีเงินทุนในการพัฒนาแปลงเกษตรของตัวเองมีแต่การทำเกษตรแบบพืชเชิงเดี่ยวที่สร้างรายได้ปีละครั้งเท่านั้น ต่อมาเมื่อปี 2557 เกษตรกรกลุ่มนี้ก็ได้รับเงินกู้ยืมจากกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรจำนวน 415,000 บาทเพื่อเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนให้เกษตรกรอนุรักษ์ป่าไม้และมีการทำเกษตรแบบผสมผสานเพื่อให้เกิดรายได้ตลอดทั้งปีซึ่งในระยะเวลา 5 ปีต่อมาเกษตรกรกลุ่มนี้ก็ได้ชำระเงินคืนกองทุนฟื้นฟูจนครบ หลังจากการเข้าช่วยเหลือของกองทุนฟื้นฟูเกษตรกรกลุ่มนี้ก็ได้เปลี่ยนแนวความคิดให้คนอยู่กับป่าได้อย่างยั่งยืนมีความรู้สู่การปฏิบัติในการบริหารจัดการป่าที่ถูกต้องคุ้มค่ากับการลงทุนและสมาชิกยังสามารถขยายการอนุรักษ์ป่าไม้ในชุมชนได้อย่างยั่งยืนมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นมีอาชีพเสริมและเกิดความสามัคคีกันในหมู่สมาชิกครับ